เฮ้เจอโมอีกแล้วทางช่อง smo Nomad กับ Fit Buddy Project โปรเจกต์พิเศษของโมเองที่จะชวนทุกคนมาปั้นหุ่นแซ่บไปด้วยกันนะคะ ใครที่อยากจะปั้นหุ่นด้วยกันก็ดูรายละเอียดใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องนี้ไว้นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ปั้นหุ่นดีๆ แล้วก็ขอฝากนะคะติดตามช่องทางอื่นๆของโมด้วยนะ ในคลิปที่แล้วนะคะโมก็ได้พูดถึงเรื่องการออกกำลังกายแบบต่างๆไปแล้วเนาะแล้วก็รวมถึงวิธีการปั้นหุ่นในการสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็เหลาหุ่นเกี่ยวกับการลดไขมันไปบ้างแล้วคร่าวๆนะ ในคลิปนี้โมก็จะมาเจาะลงรายละเอียดมากขึ้นนะคะ ว่าหุ่นแบบไหนจะต้องออกกำลังกายยังไง จะต้องเวทกี่วันต้อง cardio กี่วันต่อสัปดาห์นะคะ ฟังให้จบคลิปนะ ก่อนที่เราจะเลือกวิธีการออกกำลังกายให้ตรงกับหุ่นเรา เราก็ต้องรู้ก่อนนะว่าหุ่นเราเนี่ยมีปัญหาประเภทไหน ถ้าใครได้ดูคลิปก่อนๆก็คงจะพอรู้แล้วนะว่าปัญหาหลักๆของคนที่หุ่นมีปัญหาและอยากจะเปลี่ยนแปลงหุ่นตัวเองเนี่ยก็จะมีอยู่ 3 อย่างก็คือ 1. skinny หรือว่าผอมไปเลยนะคะ ก็คือกล้ามเนื้อน้อย ไขมันสะสมน้อย น้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์นะ หรือว่า 2. skinny fat ก็คือไม่ถึงกับอ้วน แต่ก็ไม่ได้ผอมแห้งนะคะ อาจจะมีไขมันสะสมบางจุด อย่างเช่นรอบเอวขานะคะ หรือว่าต้นแขนต่างๆ ส่วนอีกแบบก็คืออ้วนนะคะ อันนี้ก็คือน้ำหนักเกินเกณฑ์ แล้วก็เห็นได้ชัดว่ามีไขมันสะสมทั่วร่างกายเลย ซึ่งหุ่นแต่ละประเภทเนี่ยก็จะต้องมีการเลือกวิธีการออกกำลังกายที่แตกต่างกันนะคะ ไม่สามารถใช้วิธีการออกกำลังกายเดียวกันเหมือนกันทุกคนแล้วหุ่นจะออกมาเหมือนกันได้นะคะ อย่างเช่นคนผอมอยากจะสร้างกล้ามเนื้อนะคะ แต่ว่าไป cardio ซะเยอะเลย อันนี้ก็อาจจะยิ่งผอมแห้งลงไปอีกกว่าเดิมก็ได้นะคะ ส่วนคนที่ผอมมีพุงนะคะแล้วอยากจะลดพุงเนี่ย ถ้าเราไป cardio ซะเยอะใช่ไหมแล้วหนักมากๆ แถมกินยังไม่พออีก กลายเป็นว่ากล้ามเนื้อเราอาจจะหายไปอีกนะคะ แล้วก็ร่างกายสะสมไขมันเพิ่ม กลายเป็นว่าพุงใหญ่กว่าเดิมนะคะ ฉะนั้นการเลือกวิธีการออกกำลังกายจำเป็นมากๆเลยนะคะ ที่ต้องเลือกให้ตรงกับหุ่นแล้วก็เป้าหมายของเรา ใครฟังอยู่แล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยจัดอยู่ในหุ่นประเภทไหนคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าโมอยากจะรู้ว่าคนที่ดูช่องนี้หรือดูคลิปนี้อยู่เนี่ยส่วนใหญ่มีหุ่นแบบไหนกันนะคะ แต่ไม่ว่าจะหุ่นแบบไหนนะคะ ถ้าอยากจะปั้นหุ่นให้เป๊ะให้ปังจริงๆเนี่ยแนะนำว่าให้ออกกำลังกายนะคะ อยู่ที่ 3-6 วันต่อสัปดาห์ค่ะ 3 วันเนี่ยคือขั้นต่ำนะคะ ถ้าได้ 4-5 วันเลยก็ยิ่งดี แต่ว่าเต็มที่เนี่ยขอไม่เกิน 6 วัน เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยต้องมีวันพักบ้างนะคะ ต้องมีอย่างน้อย 1 วันในสัปดาห์ค่ะ ให้ร่างกายได้พักแล้วก็ฟื้นฟูตัวเองด้วย ส่วนระยะเวลาความยาวในการออกกำลังกายต่อวันสำหรับคนทั่วไปที่ไม่ใช่นักกีฬานะคะ ที่ต้องฝึกซ้อมเพื่อไปแข่งเนี่ย ก็จะแนะนำอยู่ที่ขั้นต่ำ 30 นาที จนถึง 1 ชั่วโมงครึ่ง หรือเต็มที่ก็คือไม่เกิน 2 ชั่วโมงนะคะ ถ้าเราออกกำลังกายแบบเข้มข้นมากๆเลย เราอาจจะไม่ต้องออกนานมากนะคะ หรือถ้าเราออกแบบชิลๆเรื่อยๆ ก็ออกนานได้อยู่นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมของร่างกายเราด้วย ไม่ควรจะออกกำลังกายหักโหมเกินไปนะคะ ทีนี้เรามาลงรายละเอียดของหุ่นแต่ละประเภทกันนะคะ ว่าหุ่นแบบไหนเนี่ยต้องออกกำลังกายอะไรบ้างกี่วันต่อสัปดาห์ มาเริ่มที่หุ่นแบบผอมแห้งกันก่อนหรือ skinny นะคะ จริงๆแล้วโมเคยทำคลิปเกี่ยวกับการปั้นหุ่นสำหรับคนผอมโดยเฉพาะไว้แล้วนะคะ อยู่ EP ที่ 5 ถ้าใครดูคลิปนี้จบแล้วก็ไปดูได้นะคะ แต่สรุปสั้นๆก็คือคนผอมที่อยากจะเพิ่มน้ำหนักเนี่ยควรจะต้องเพิ่มน้ำหนักด้วยกล้ามเนื้อนะคะ ด้วยการเล่นเวทเทรนนิ่งแบบโปรแกรม Hypertrophy นะคะ ซึ่งสามารถเล่นได้ตั้งแต่ 3-6 วันต่อสัปดาห์เลยนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยก็ต้องวางตารางการเล่นเวทดีๆนะคะ ไม่ให้เราเนี่ยบริหารกล้ามเนื้อเดิมซ้ำๆติดกันหลายๆวัน อย่างเช่นถ้าวันนี้เล่นก้น วันต่อไปก็อาจจะเล่นเป็นหลังนะคะ เพื่อให้ก้นเนี่ยได้พักในวันต่อไป แล้วก็อาจจะกลับมาเล่นก้นอีกครั้งหนึ่งในวันถัดไปนะคะ เพราะว่าถ้าเราเล่นกล้ามเนื้อเดิมซ้ำๆนะคะ จะทำให้กล้ามเนื้อนั้นเนี่ยไม่ได้มีเวลาพักแล้วก็ฟื้นฟูตัวเอง ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยอาจจะไม่ขึ้นดีหรือว่าอาจจะบาดเจ็บได้นะคะ ส่วนใครที่อยากจะรู้ว่าแล้วต้องวางตารางการเล่นเวทยังไง แล้วก็ต้องเลือกท่าออกกำลังกายแบบไหนยังไงบ้างนะคะ โมได้จัดทำคู่มือปั้นหุ่นไว้ให้ทุกคนแล้วค่ะ โดยในคู่มือนี้นะคะ ก็จะมีสอนวางแผนการกินด้วยแหละแล้วก็มีวางตารางการเล่นเวทการออกกำลังกายไว้ให้แล้วนะคะ เสร็จสรรพเลย โดยเลือกท่าที่เหมาะกับผู้หญิงอย่างเราๆนะคะแล้วก็เน้นท่าที่ปั้นก้นเป็นพิเศษนะ แล้วก็มีท่าเสริมที่ช่วยปรับบุคลิกภาพให้เราด้วยในกรณีที่บางคนนะคะ โดยเฉพาะคนที่ผอมแห้งอาจจะมีอาการไหล่ห่อหลังค่อมเพราะว่ากล้ามเนื้อหลังไม่แข็งแรงนะคะ ก็สามารถเล่นเวทท่าที่โมแนะนำเนี่ยช่วยได้เหมือนกันค่ะ แล้วในคู่มือนี้นะคะ ก็มีคลิปวิดีโอสอนออกกำลังกายทุกท่าเลยนะคะ สามารถดูแล้วเอาไปทำตามได้เลยทันทีนะคะ ใครสนใจก็ดูรายละเอียดใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะคะ กลับมาที่คนผอมกันต่อนะคะ ส่วนตัวโมแนะนำว่าคนที่ผอมอยากจะเพิ่มกล้ามเนื้อสร้างกล้ามเนื้อปั้นหุ่นขึ้นมาเนี่ย ควรจะต้องเล่นเวทให้ได้อย่างต่ำนะคะ 3 วันต่อสัปดาห์ ถ้าเป็นไปได้เล่น 4 5 6 วันไปเลยยิ่งดีนะคะ ส่วนการ cardio สำหรับคนผอมนะคะ ก็อาจจะแค่เล่นเสริมเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ปอดหัวใจเราเนี่ยแข็งแรงขึ้น แล้วก็อึดขึ้นในการที่จะเล่นเวทนะคะ แต่ว่าไม่ได้เล่นเป็นหลักเหมือนการเล่นเวทนะคะ พยายามเล่นเวทมาก่อนเล่นเวทเป็นหลักนะคะ คนผอมส่วนการ cardio สำหรับคนผอมนะคะ ก็อาจจะเล่นอยู่ที่ระดับปานกลางเนาะ หรือว่า mixed อันนี้ก็เคยพูดไปในคลิปที่แล้วนะคะ เกี่ยวกับความเข้มข้นในการเล่น cardio ระดับต่างๆนะคะ หรือว่าคนผอมเนี่ยก็อาจจะไปเล่นกีฬาสนุกๆบ้างก็ได้นะคะ อย่างเช่นตีแบด เซิร์ฟสเก็ต ปั่นจักรยานว่ายน้ำใดๆนะคะ ประมาณ 1-2 วันต่อสัปดาห์ แต่คนผอมเนี่ยก็ไม่ควรจะเล่น cardio หนักเกินไปนะคะ ถึงขั้น HIIT แบบนี้ก็อาจจะไม่แนะนำ เพราะว่ามันอาจจะรบกวนการสร้างกล้ามเนื้อของเราได้นั่นเองค่ะ ส่วนคนที่จัดอยู่ในประเภทอ้วนหรือ fat นะคะ อันนี้ก็จะสลับกันก็คือควรเน้นการ cardio มากกว่าการเล่นเวทนะคะ แต่ยังไงก็ตามก็ควรจะต้องเล่นควบคู่กับการเล่น weight training เหมือนกัน เพื่อให้เวลาเราลดไขมันลดน้ำหนักลงแล้วเนี่ยหุ่นก็ยังดู firm กระชับนะคะ และการเล่นเวทเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยก็ยังช่วยให้เราเผาผลาญไขมันได้อีกต่อหนึ่งอีกนะคะ ได้2เด้งเลยทีนี้ ซึ่งจะทำให้เราสามารถลดไขมันได้ไวกว่าการที่เรา cardio เพียงอย่างเดียวนะคะสำหรับคนที่น้ำหนักตัวมากๆนะคะ จะยังไม่แนะนำให้ออกกำลังกายแบบหนักมาก อย่างเช่นการวิ่ง การกระโดดเชือกนะคะ อันนี้ก็อาจจะได้รับบาดเจ็บที่ข้อต่อเราได้นะ อาจจะเริ่มต้นด้วยการเล่น cardio แบบเข้มข้นต่ำหรือ LISS นะคะ ประมาณ 45-60 นาทีต่อวัน อย่างเช่นการเดินนะคะ เดินเร็ว เดินแกว่งแขนนะคะ แล้วก็เสริมการเล่นเวทอีกประมาณ 3 วันต่อสัปดาห์ก็เพียงพอแล้วค่ะแต่ถ้าน้ำหนักตัวเราไม่ได้มากนะคะ แบบไม่เกิน100โลแบบเนี้ย ก็อาจจะเล่นเป็น body weight ตาม YouTube ไปก่อนก็ได้นะคะ ประมาณ 3-6 วันต่อสัปดาห์เลย ขั้นต่ำ 30 นาทีต่อวันนะคะ ซึ่งเริ่มต้นเนี่ยอาจจะเลือกคลิปที่มีคำว่า low impact นะคะ ก็คืออาจจะไม่มีการกระโดดเนาะ ก็อาจจะเกิดอันตราย เกิดการบาดเจ็บได้ยากกว่า แล้วพอแข็งแรงขึ้นเนี่ยค่อยขยับมาเป็น body weight ปกตินะคะแต่การเล่น body weight แบบ HIIT เนี่ยก็อาจจะยังไม่แนะนำสำหรับคนที่มีน้ำหนักตัวมากๆนะคะ อาจจะทำให้ได้รับบาดเจ็บได้ ควรจะต้องแข็งแรงในระดับหนึ่งก่อนนะคะ ถึงจะเล่น HIIT ส่วนหุ่นแบบ skinny fat นะคะ ที่ไม่ได้จัดว่าผอมไปเลย หรือว่าอ้วนไปเลย แต่มีไขมันสะสมบางจุด อย่างเช่นรอบเอวต้นแขนต้นขา หรือว่าแผ่นหลังปลิ้นๆนะคะ แล้วหุ่นก็ไม่ได้ firm กระชับเนี่ยอันนี้จะค่อนข้างซับซ้อนกว่า2กลุ่มแรกนะคะ เพราะว่าอย่างคนผอมเนี่ยเป้าหมายเขาคือการเพิ่มน้ำหนักเพิ่มกล้ามเนื้อไปเลยนะคะ ส่วนคนที่น้ำหนักเกินเขาก็อยากจะลดน้ำหนักลดไขมันไปเลยนะคะ แต่กลุ่มนี้ค่ะก็คือต้องเพิ่มกล้ามเนื้อด้วย แล้วก็ต้องลดไขมันด้วยค่ะ ฉะนั้นก็ต้องมาลอง balance ดูนะคะว่าหุ่นเราเนี่ยเอ็นเอียงไปทางไหน ถ้าน้ำหนักเราต่ำกว่าเกณฑ์ แล้วก็หุ่นไม่ firm กระชับเนี่ย เราก็อาจจะเน้นหนักไปทางเล่นเวทเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะ หรือถ้าเราน้ำหนักสูงกว่าเกณฑ์นะ เราก็อาจจะพยายามลดไขมันลงมาให้น้ำหนักเราเนี่ยตามเกณฑ์ แล้วก็เน้นเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้หุ่น firm กระชับต่อไปนะคะแต่ถ้าน้ำหนักเราอยู่ตามเกณฑ์แล้วนะคะ ไม่ได้อยากจะเพิ่มหรือลดน้ำหนัก อยากจะลดไขมันแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อไปพร้อมกันเลย โดยคงน้ำหนักเดิมไว้ อันนี้จะเรียกว่า body recomposition นะคะ ซึ่งจะค่อนข้างซับซ้อน ถือว่าเป็นงานละเอียดเลยนะคะ ในการวางแผนการกิน แล้วก็วางแผนการออกกำลังกาย ถ้าใครจัดอยู่ในหุ่นประเภทนี้นะคะ ก็มาปรึกษาได้นะคะ คอนแทคอยู่ใต้คลิปด้านล่างนี้นะคะ แต่คนกลุ่มนี้นะคะ skinny fat เนี่ยก็จะค่อนข้างเหมาะกับการเล่น cardio แบบ HIIT มากๆเลย เพราะว่ามันสามารถช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรง แล้วก็ลดไขมัน burn ได้เยอะมากในเวลาเดียวกันนะคะ แต่ว่าการเล่น cardio แบบ HIIT เนี่ยมันจะค่อนข้างหนักมากเลยอะถ้าใครที่ไม่ได้มีพื้นฐานการออกกำลังกายหรือร่างกายแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ มาเล่นนี้ก็อาจจะแบบแหกได้นะ ก็อาจจะต้องเตรียมพร้อมร่างกายก่อนนะคะ ให้แข็งแรงในระดับหนึ่งถึงค่อยเริ่มเล่น HIIT นะคะ โดยเริ่มต้นนะคะอาจจะเริ่มจากการเล่น body weight ก่อนก็ได้ แล้วค่อยๆ ขยับความเข้มข้นขึ้นไป จนขั้นสามารถเล่น body weight แบบ HIIT ได้ หรือว่าเล่น circuit training นะคะ นอกจากนี้ก็ควรจะต้องเล่น weight training ควบคู่กันไปด้วยนะคะ ก็ 3 วันต่อสัปดาห์ก็เพียงพอแล้ว แล้วก็เอาวันอื่นๆนะคะ ไปเล่น body weight ตาม YouTube ก็ได้ หรือว่าจะเล่นกีฬาสนุกๆก็ได้นะคะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ไม่ควรที่จะเล่น HIIT เนี่ยวันเดียวกับการเล่น weight training เพราะว่ากล้ามเนื้อเราอาจจะทำงานหนักเกินไปทำให้ร่างกายเครียดได้นะคะ สรุปนะคะไม่ว่าจะหุ่นแบบไหนก็ควรจะต้องเล่น weight training เพื่อให้หุ่นเราเนี่ยดู firm กระชับขึ้นนะคะ แต่ว่าคนผอมเนี่ยก็อาจจะเล่นเยอะหน่อยขั้นต่ำ3 วันขึ้นไปนะคะ แล้วก็ควรเล่นแบบโปรแกรม hypertrophy ด้วย ส่วนตัวเนี่ยเชียร์ให้เข้าฟิตเนสไปเลยนะคะ ไปยกน้ำหนักไปยกลูกเหล็กเลยนะคะ ส่วนการเล่น bodyweight ตาม YouTube เนี่ยก็อาจจะเป็นการ cardio กรุบๆไปนะคะ ส่วนคนที่จัดอยู่ในกลุ่ม fat และก็ skinny fat นะคะ อันนี้ก็อาจจะเน้นการ cardio มากกว่ากลุ่ม skinny หรือผอมนะคะ แต่ว่าก็ยังต้องควบคู่กับการเล่น weight training ประมาณ 3 วันต่อสัปดาห์ก็เพียงพอนะคะ โดยเริ่มต้นเนี่ยอาจจะเริ่มจากการเล่น body weight ก่อนก็ได้ เพราะว่าเรายังมีน้ำหนักตัวที่เยอะแล้วก็มีแรงต้านอยู่นะคะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าแข็งแรงขึ้นแรงต้านที่มีเนี่ยมันเริ่มน้อยลง ก็อาจจะใช้อุปกรณ์เสริมอื่นๆ อย่างเช่นการใช้ยางยืดออกกำลังกาย หรือว่าดัมเบลบาร์เบลลูกเหล็กต่างๆนะคะ และเหนือสิ่งอื่นใดนะคะก็คือควรจะต้อง warm up หรืออบอุ่นร่างกายก่อนที่จะออกกำลังกาย แล้วก็ cool down หรือยืดเหยียดร่างกายเนี่ยหลังจากออกกำลังกายทุกครั้งนะคะ และเหนือสิ่งอื่นใดยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ก็คือออกกำลังกายแล้วควรจะต้องกินให้เหมาะสมด้วย เพราะพฤติกรรมการกินเนี่ยมีผลกับหุ่นเราถึง 70-80% มากกว่าการออกกำลังกายอีกนะคะทุกคน ต่อให้เราออกกำลังกายมาหนักหน่วงแค่ไหน แต่ว่าเรากินไม่ถึงเรากินไม่เหมาะสมเนี่ยหุ่นเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เราอยากให้มันจะเป็นได้ยากนะคะ แล้วถ้าใครนะคะอยากจะรู้ว่าหุ่นแบบเราเนี่ยจะต้องกินแบบไหนยังไง สามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนๆของโมได้นะคะ โมพูดถึงวิธีการวางแผนการกินไปแล้วเนาะ หรือว่าจะซื้อคู่มือปั้นหุ่นที่สรุปรวบยอดไว้ให้แล้วที่สามารถอ่านแล้วเอาไปทำได้เลยทันที แบบนี้ก็ย่อมได้นะคะ รายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปด้านล่างนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังอยากจะปั้นหุ่นอยู่นะคะ ถ้าใครชอบคอนเทนต์ปั้นหุ่นแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ให้อัลกอริทึมมันรู้นะคะ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้นะคะ ให้เพื่อนได้ดูด้วย แล้วก็ชวนเพื่อนเนี่ยมาปั้นหุ่นด้วยกัน จะได้มีแรงบันดาลใจในการปั้นหุ่นมากขึ้นนะคะ โมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนปั้นหุ่นในฝันให้สำเร็จนะคะ โดยเฉพาะช่วงโควิดแบบนี้เนี่ยเหมาะมากๆเลยที่ควรจะต้องปั้นหุ่นรอไว้นะคะ เพื่อวันที่โควิดหมดแล้วเนี่ยเราจะได้ออกไปเฉิดฉายด้วยหุ่นปังๆ ไม่ใช่หุ่นพังๆนะคะสำหรับคลิปนี้คงเท่านี้ก่อนอย่าลืมกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย